สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เคโคโปสองคู่ซี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวสบายดีริมคลองหรือว่าปากเหงของเรานะครับผมตอนนี้เคโคโปก็อยู่ที่ปากเหงหรือว่าสบายดีริมคลองครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นน้ำครับผมไปพร้อมๆกับนักท่องเที่ยวที่มากันครับผมหลั่งไหลเข้ามาเล่นน้ำกันที่บาโหยหรือว่าปากเหงของเราครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากเหงหรือว่าสบายดีริมคลองครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเรานะครับทุกคน ถ้าทุกคนได้มีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับ มาเที่ยวครับผม มาเล่นน้ำครับผม ไปพร้อมๆกันนะครับผม ดูครับดูบรรยากาศครับผม ดูนักท่องเที่ยวครับผม ที่หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวเยอะแยะมากมายครับผม ทุกคนดูครับ ดูครับผม ดูบรรยากาศครับผม
โอ้คนหัวทองเลย
ดู เอาละครับทุกคนตอนนี้ครับผมอยู่ใต้สะพานลิงแล้วผม ดูครับบรรยากาศครับผมรอบๆครับผม ดูนักท่องเที่ยวครับผมเยอะแยะมากมายครับผมที่หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวนะครับผมบาโหยของเรานะครับผม ดูครับผม
ครับนักท่องเที่ยว
ดูนักท่องเที่ยวครับผมหลั่งไหลกันมา
มา
เที่ยวกันเยอะแยะมากมายครับผม อยากจะ
นี่ครับดูได้ครับ
เอาละครับทุกคนเมื่อกี้เคโคโปสองคู่ซี้ก็พาทุกคน มาเล่นน้ำครับผมที่สบายดีริมคลองหรือว่าปากเหงของเรานะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม ดูบรรยากาศครับดูวิวทิวทัศน์ครับว่าสวยงามขนาดไหนครับผมอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับผม เข้ามาเที่ยวที่บะโหยของเรานะครับผม ดูครับดูความสวยงามนะครับผม ดู เอาเลยครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปของเคโคโปสองคู่ซี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเคโคโปนะครับผม และสิ่งที่สำคัญครับทุกคนอย่าลืมนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกด subscribe ให้ช่องเคโคโปด้วยนะครับผมโยโย่ โยโย่ โยโย่